วันนี้ผมจะสอน 3 วิธีนะครับ ใช้ของฟรีสร้าง100 ล้านแรกอย่างเช่น โฆษณาฟรีๆ บางคนอาจจะอยู่ในโลกเก่า เห็นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย คนในตระกูลหรือเห็นคนรอบตัวเนี่ย แบบโอ๊ยเขาโฆษณาในทีวี เขาโฆษณาในวิทยุ ใช่ไหมคุณเคยเห็นไหมถ้าคุณใช้โฆษณาฟรีๆ สิ่งที่คุณนำเสนอเนี่ยมันจะไปถึงผู้คนได้ โดยที่คุณอาจจะไม่มีต้นทุนเลยก็ได้ หรือต้นทุนคุณต่ำมากๆ ถ้าคุณใช้โฆษณาฟรีได้ ดังนั้นผมก็มีไอเดียว่าเฮ้ยถ้าเราตัดค่าโฆษณาออกไปได้ ให้โฆษณามันฟรีเนี่ย มันก็จะส่งผลทำให้เราอะมีเงินมากขึ้นในการมาเท ลงทุนให้กับ R&D ในการพัฒนาสินค้าถูกต้องไหมดังนั้นให้เลือกโฆษณาฟรีๆก่อน โฆษณาฟรีจะทำให้คุณสร้าง Product หรือสินค้าที่โคตรเจ๋งได้เลยนะครับ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเจอช่องทางจัดจำหน่ายที่เริ่มมีคนสนใจ ตาคุณต้องไวแล้ว คุณต้องรีบเข้าไปก่อน แม้ว่าตอนแรกคุณอาจจะไม่รู้ว่ามันทำยังไง คุณอย่ารอให้คนอื่นมาบอกคุณว่าทำยังไง เพราะ ถ้าคุณเข้าไปก่อน คุณได้กินก่อน แต่ถ้าคุณเข้าไปที่หลัง คุณอาจจะกิน เศษที่เหลือของคนอื่นเรียบร้อยแล้ว เช่น ถ้าใครเข้ามาใน Shopee ใน Lazada ตอนนี้ โห ไม่ยิง ad คือขายไม่ได้อะผมเคยสอน Content Marketing นะครับ เป็นคอร์สแบบ popular ผมมากเลย คอร์สนั้นมีคนลงเยอะมาก คอร์ส Content Marketing ก็คือสอนให้คุณนะรู้จักการใช้โฆษณาฟรีๆ แล้วผมก็จะบอก อ่ะผมให้trick อันหนึ่ง เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่คุณทำคอนเทนต์ เพื่อแก้ปัญหาให้ผู้คน คอนเทนต์นั้นจะถูก Search โดยอัตโนมัติ อ่ะ ลองคิดกันง่ายๆ สมมุติวันนี้ผมเป็นไข้หวัด แล้วผมรู้สึกว่าทำยังไงดี ถึงจะหายไข้หวัดได้เร็ว ผมก็จะ search เข้าไปใน Google ว่าเป็นไข้หวัดกินอะไรดี แล้วก็จะไปเจอคลิปผมเลยนะ คลิปผมมันจะขึ้นเลยว่าประโยชน์ของการดื่มน้ำมะนาว แล้วในนั้นอ่ะ คนที่ดื่มน้ำมะนาวผสมน้ำอุ่นหรือน้ำมะนาวผสมธรรมดาจะช่วยทำให้หายหวัดได้เร็วขึ้น คลิปเนี้ยทุกคนเนี่ยผมสไลด์ให้ดู คลิปเนี้ย มียอดวิวทั้งหมดนะ เป็นล้านวิวเลย ฟรี นี่คือโฆษณาฟรีที่ผมบอกไปว่า ถ้าคุณรู้จักการทำคอนเทนต์ คอนเทนต์ดีๆ ที่แก้ปัญหาให้ผู้คน ผู้คนจะเจอคุณเอง ดังนั้นถ้าใครก็ตามอยากจะทำธุรกิจ แล้วสร้างโฆษณาฟรีๆ คุณต้องสร้างคอนเทนต์ที่แก้ปัญหาให้ฐานแฟนคุณ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามคอนเทนต์ดีแก้ปัญหาผู้คน คนจะยอมจ่ายเงินให้ โฆษณาฟรีๆ คือการทำคอนเทนต์ ที่แก้ไขปัญหาให้ผู้คน ผมบอกอันนี้คือแบบ 1 ใน100 key เลยนะ ของคอร์ส Content Marketing นะครับ ดังนั้นใครอยากดูคอร์สนี้ก็สอบถามแอดมินได้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ตอนนั้นราคาอยู่ประมาณ 35,000 ผมให้พิเศษที่ 9,999 บาท ก็บอกแอดมินว่าเนี่ยได้ราคาพิเศษมานะครับคอร์ส Content Marketing เรียนทบทวนได้ตลอดชีวิตเลยจาก 35,000 พิเศษเหลือ 9,999 บาท เฉพาะไลฟ์นี้อย่างเดียว และอันที่ 2 ที่คุณสามารถสร้าง100 ล้าน 200 ล้านได้ฟรีๆแบบผมคือ คุณต้องใช้ AI ฟรี AI หรือ Artificial Intelligence อันนี้คือแปลยาวๆ แต่ผมพูด AI ก็พอ AI เนี่ยมันเจ๋งขนาดไหนทุกคน AI นะมันรู้เลยว่าฐานแฟนในอนาคตของคุณนะอยู่ที่ไหน เอาแบบนี้นะ คอนเทนต์ที่ดีคือการดึงดูดฐานแฟนที่สนใจ และมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนั้น AI คือผู้ช่วยที่ทำให้คอนเทนต์ของคุณนะ leverage คือกระจายไปทั่วโลกเลยทุกคน ทุกคนที่ใช้ Facebook อยู่และเป็นคนไทย จะถูกดึงดูดเข้ามา แอดมินผมเห็นแล้วว่า AI ส่งมาเรียงลำดับเลยนะ ตามวินาทีเลย แล้วเขาก็จะค่อยๆมาให้ข้อมูลคุณทีละคน คุณเห็นไหมว่า AI มันฟรี แล้ว AI มันโห แจกบัตรคิวให้คุณด้วยอ่ะ คือคุณพิมพ์มาพร้อมกันน่ะ100คนน่ะห่างกันเป็นเสี้ยววินาทีอ่ะ AI มันเรียงเลย ว่าใครพิมพ์มาก่อนเป็นเสี้ยววินาทีแล้วเรียงเลย แล้วทุกคนก็จะได้รับการให้ข้อมูลแบบเรียงลำดับเลย ข้อ 3 นะครับ คือในยุคนี้ 2024 ที่กำลังจะถึงเนี่ย คุณต้องคิดถึงเครื่องผลิตเงินฟรีๆแล้ว การที่คุณมีเครื่องผลิตเงินหมายความว่า ตอนที่คุณหยุดทำงาน เครื่องผลิตเงินจะรับเงินแทนคุณทำไมเราถึงต้องมีเครื่องผลิตเงินเป็นเครื่องที่ 2 เครื่องแรกอาจจะเป็นตัวคุณ คุณอาจจะผลิตเงินโดยการเดินไปทำงาน พอเครื่องผลิตเงินหยุดทำงาน เงินจะไม่เข้ากระเป๋าเขา แต่ถ้าคุณสร้างเครื่องผลิตเงินอีกเครื่องหนึ่งพร้อมกับงานประจำคุณจะรู้เลยว่ายุคนี้คือยุคที่ 1 โฆษณาฟรี ปี 2024 นะ 2 คือ AI ฟรี 3 คือคุณมีเครื่องผลิตเงินฟรีๆ อย่าพยายามคิดที่จะพายเรือทวนน้ำได้แล้ว จงกลับมาพายเรือตามน้ำ ผมการันตีได้วิธีนี้ work ที่สุดในยุค 2024 สำหรับคนที่ไม่อยากมีความเสี่ยงในการทำธุรกิจใดๆ ส่วนใครก็ตามนะครับ ผมเหลือ 2 ที่นั่งสุดท้ายและผมให้โอกาสถึงแค่สัปดาห์นี้เท่านั้น เพราะว่าถ้าจองตั๋วบินสัปดาห์หน้าจะไม่ทันและผมว่าน่าจะเต็มนะครับ ผมจะพาไปจูนสมองระดับพันล้าน ผมจะพาไปดูไอเดียเจ๋งๆ ระดับพันล้านที่อยู่ในประเทศฮ่องกงดังนั้นนะครับวันที่ 10 11 และ 12 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ดังนั้น ผมจะปิดรับสมัครแล้วแค่ 2 ที่นั่งสุดท้ายเท่านั้นนะครับ คุณลงทุนเพียง 66,666 บาท ถ้าใครสนใจพิมพ์สนใจไว้นะครับ ไปฮ่องกงผมรับแค่ 2 ที่นั่งสุดท้ายนะครับ อีกงานหนึ่งนะครับที่เหลือที่นั่งเดียวนะครับ VIP เหลือที่นั่งเดียวนะครับ คือวันที่ 17 ธันวาคม VIP เหลือ 1 ที่นั่งสุดท้ายนั่งแถวหน้าสุดนะครับ แล้วมี group coaching หลังจบสัมมนาให้อีก 60 นาทีด้วยนะครับ ราคาพิเศษ 9,999 บาท เหลือเพียง one seat หรือ 1 ที่นั่งสุดท้าย แถวถัดมานะครับคือโซน A รอบสดนะครับ รอบสดโซน A เนี่ยราคา 5,555 บาทนะครับ ที่นั่งเกือบเต็มแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับคือออนไลน์ ออนไลน์ 3,333 บาทนะครับ ใครสนใจก็พิมพ์สนใจนะครับ สนใจสัมมนาแล้วก็สอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้